มา ก็สิมาตอบคำถามของพี่สาวผู้นี้แบบจับเจือ เฮ้ย เจ้าก็จะแม่นพอปานกันกับข่อยเนาะ ยามพิมพ์ภาษาไทย พิมพ์ผิด พิมพ์ถูก พิมพ์ตกไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> อันนี้ลาวก็มาคอมเมนต์ตอนฉันไปเบิ่งใหม่พัชรี ไปเบิ่งคอนเสิร์ตนั่นล่ะ ก็คงสิเห็นฉันฮ้องโฮโปปี คงสิเห็นฉันเต้นไปทั่วละมั้ง นางก็เลยสิเป็นห่วงภาพพจน์แทนครอบครัวฉัน แทนลูกสาว แทนพ่อปู่แม่ย่า แทนพ่อแม่ฉัน นางก็ได้บอกว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ย้านลูกสาว พ่อแม่ผัว หรือว่าพ่อแม่เจ้าของอยากอายบ่ ประมาณนี้แม่นบ่ หรือว่าฉันนี่บ่อายลูกอายผัวจังซี่บ่ แบบเฮ็ดไปบ่อยากอายพ่ออายแม่อายแม่ย่า หรือว่าจังใด มันก็คงสิแปลความหมายได้ประมาณนี้แหละเนาะ เอื้อย ดุจดิวสิเว้าให้ฟังเด้อว่า แม่ย่า พ่อปู่ ลูกสาว แม้กระทั่งแม่ พ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้อง หรือว่าผัว ก้อนแก้วก้อนคำอันเป็นที่รักของดุจดิว ทุกคนได้รู้และเข้าใจตั้งแต่ดุจดิวได้มาเป็นลูกสะใภ้เพิ่น และได้มาเป็นเมียของเพิ่น และ FC 180,000 คนของดุจดิวก็ได้เข้าใจในเวลนี้คือกัน ทุกคนรอบข้างกลับชื่นชมดุจดิวด้วยซ้ำว่าดุจดิวสามารถสร้างเนื้อสร้างโตซอยก้อนแก้วก้อนคำหารายได้เพิ่มเข้าครอบครัว และก็สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และก็ความบันเทิงให้ FC ทุกคนพร้อม นี่คือสิ่งที่ครอบครัวและก็คนรอบข้างโอเพนและก็เข้าใจตลอดมาค่ะ ก็สิมีอยู่นิดหน่อยปะปายที่ก้อนแก้วก้อนคำนางก็สิเป็นห่วง นางก็บ่อยากให้ไปแบบขับรถขับลาเวลาเมาจังซี่นะ แต่ว่าเรื่องภาพพจน์ เรื่องภาพลักษณ์บ่ต้องห่วงค่ะ บ่มีอยู่แล้ว <laughs> แต่สิ่งที่ก้อนแก้วก้อนคำ ครอบครัว พ่อปู่แม่ย่า และก็ลูกสาวที่เพิ่นสิบ่มักและเพิ่นก็ซีเรียสและก็เกลียดขยะแขยงที่สุดก็คือ การที่สิบ่เฮ็ดอีหยังเลย การที่ดุจดิวบ่เฮ็ดอีหยัง บ่สร้างชาติอีหยังจักอย่าง แล้วก็ไปนั่งบูลลี่ ไปนั่งตำหนิติเตือนคนอื่น ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ นั่งเหยียด นั่งเม้ามอยคนอื่น โดยที่เจ้าของบ่รู้จักเขาดี อันนี้คือสิ่งที่ครอบครัวและคนรอบข้าง และก้อนแก้วก้อนคำสิบ่ชอบให้ดุจดิวเป็นเด็ดขาด ซึ่งดุจดิวก็สิบ่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอน สิ่งที่ดุจดิวเฮ็ดมันก็บ่ได้ใช่เรื่องผิดและเป็นเรื่องน่าอายอีหยังมากมาย มันเป็นความสุขและก็ความพอใจส่วนบุคคล น้องหมิวนางก็มีแม่ที่ฮัก แล้วก็พร้อมที่สิให้นางได้ซุอย่าง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดก็ทำเพื่อนาง นางก็คงสิบ่มีโลกทัศน์แคบที่สิมานั่งอยากอายและนั่งตำหนิติเตือนในเรื่องที่แม่เป็นจังซี่ดอกค่ะ เพราะว่าแม่ของเขาก็คือคนที่น่ารักสำหรับเขาที่สุด คุณพี่ลองเปิดโลกทัศน์แล้วก็เปิดใจกว้างๆเบิ่งเด้อค่ะ โลกนี้มันมีอีหยังที่มีความสุขและเฮ็ดให้จรรโลงจิตใจอีกหลายอย่าง โดยที่บ่ไปนั่งตำหนิติเตือนแล้วก็ไปนั่งบูลลี่ผู้ใด แล้วคุณพี่ก็ต้องเข้าใจในคำคำนี้พร้อมเด้อค่ะ ก็คือคำว่าความสุขส่วนบุคคล สิ่งที่ดุจดิวเฮ็ดมันอาจสิขัดหูขัดตาคุณพี่ไปบ้างแน่ แต่มันก็คงสิบ่ได้เดือดร้อนคุณพี่หลายดอก แต่คุณพี่ก็คงชินและก็ติดนิสัยที่ได้ว่าให้คนแบบนี้แล้วแม่นบ่ ถามว่าดุจดิวสิปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเปลี่ยนนิสัยเจ้าของบ่ บ่ค่ะ ดุจดิวอยากให้พี่นั่นล่ะลองเปิดใจและก็ลองปรับเปลี่ยน ให้ตัดคำว่าภาพพจน์และก็ภาพลักษณ์ออก คุณพี่สิได้พบเจอความสุขบักคักเลย โดยที่บ่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์และก็นั่งติติงคนอื่น คุณพี่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ มันมีความสุขบักคักเลย เพราะว่าดุจดิวเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์คุณพี่แล้ว คุณพี่ก็มีลูกมีหลาน คุณพี่อย่าฟ้าวเว้าว่าลูกหลานคุณพี่สิเรียบร้อย สิเป็นคือผ้าพับไว้ ถึงเวลานั้นมันถืกกับเจ้าของเอง มันสิปากบ่ออกเด้ การสังสรรค์ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการกินเหล้ากินเบียร์ คุณพี่อาจสิมองว่าผู้หญิงกินมันบ่เหมาะสมแม่นบ่ แต่สำหรับซุมื้อนี้โลกมันไปไกลแล้วค่ะ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ากินแล้วมีสติสตังค์ มันก็บ่ได้แตกต่างกันดอกค่ะ ซุมื้อนี้โลกมันเท่าเทียมกันแล้วเด้ แล้วอีกอย่างชีวิตคนมันสั้น สั้นน้อยเดียวเอง อย่าไปหาคิดอิหยังให้มันหกสมองมากมาย และอีกอย่างก็อย่าไปหาคิดแทนคนอื่น เอาเป็นว่าแต่ละมื้อตื่นขึ้นมา เจ้าของทุกคนยังมีลมหายใจ แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าเป็นความสุขแล้วค่ะ การมานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มันบ่ได้ส่งผลเสียต่อคนอื่นหลายเด้ แต่มันสิส่งผลเสียต่อเจ้าของล้วนๆ เพราะว่าเจ้าของสิประมวลผลอยู่ในสมองตลอดว่า นั่น มีคนบ่ดีอยู่รอบข้างฉัน นั่น คนนั้นก็บ่ดี คนนี้ก็บ่ดี คนนั้นก็เป็นแบบนั้น คนนี้ก็เป็นแบบนี้ คือเฮ็ดจั่งซั้น คือเฮ็ดจั่งซี้ มันสิกลายเป็นเฮ็ดให้เจ้าของติดนิสัย ติดนิสัยหยังติ ติดนิสัยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เอาจริงๆ ขนาดคุณพี่กับดุจดิวยังบ่ฮู้จักกัน คุณพี่ยังมาเม้นแบบนี้กับดุจดิวเลย แล้วถ้าเป็นคนรอบข้างและก็คนที่คุณพี่รู้จักล่ะ คุณพี่สิวิพากษ์วิจารณ์เขาขนาดใด ฉะนั้นอย่าเฮ็ดเถาะค่ะ มันบ่มีความสุขดอก ที่ดุจเฮ็ดนี่ ดุจก็ได้คนฮักดุจบักหลายเลยเด้ แล้วคุณพี่ล่ะ ได้อิหยังจากการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแหน่บ่คะ